จากความเดิมที่แล้ว เราได้เริ่มเกมมาที่ วัดห้วยสามัคคี มีระบบหาสมบัติ ระบบฟาร์มผัก และมาต่อกันที่ เมืองมรดก พบ Professor รับโปเกมอน starter เรารับตัวน้องควายไฟมา Professor ได้เตือนเรื่อง อย่าไปยุ่งกับลัทธิที่น่ากลัว และเล่าถึงประวัติของภูมิภาคนี้ หลังจากนี้คือ EP 2 ถนนหมายเลข 1 โปเกมอนป่าที่เราจะเจอในพื้นที่หญ้า จะพบอยู่ 4 ชนิด ได้แก่ บอเลโปเกมอนหมูป่า ธาตุ ปกติ อัตราการพบเจอ 30%มินรี โปเกมอนนกขุนทอง ธาตุ บิน อัตราการพบเจอ 30%แอนโทน โปเกมอนไข่มดแดง ธาตุ แมลง อัตราการพบเจอ 35%ชีโอด โปเกมอน กระแต ธาตุ ไฟฟ้า อัตราการพบเจอ 5%และโปเกมอนป่าที่เราจะเจอในพื้นที่น้ำ ถ้าใช้เบ็ดตกปลา จะพบอยู่ 3 ชนิด ได้แก่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อ โปเกมอน ปลากัด ธาตุน้ำและ มืด อัตราการพบเจอ 20%ยังไม่ได้ตั้งชื่อ โปเกมอนเมล็ดดอกบัว ธาตุน้ำและ พืช อัตราการพบเจอ 20%ยังไม่ได้ตั้งชื่อ โปเกมอนปลาจิ้มฟันจระเข้ ธาตุไฟฟ้า อัตราการพบเจอ 60%เห็นแบบนี้ไม่ได้เก่งนะคะ มีแค่ท่าโจมตีเดียวทั้งชีวิตของมัน ก็คือท่าเข็มไฟฟ้า เป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าเล็กๆ ที่ออกมาจากลำตัวสีเหลืองของมัน และถ้าเราได้รับ HM ท่าว่ายน้ำ เราจะเจอโปเกมอนป่า บนผิวน้ำ ดังนี้ ปลาจิ้มฟันจระเข้ 70%ปลากัด 29%และ พรอเนเวอร์โปเกมอนกุ้งกล้ามกรามเผา ธาตุ ไฟ อัตราการพบเจอ 1%เป็นโปเกมอนที่ เมื่อมันตกใจ มันจะชอบขึ้นมาลอย อยู่เหนือผิวน้ำ ปกตินิสัยของมัน จะชอบหลบอยู่ใต้น้ำใต้โขดหิน ซึ่งถ้าเราใช้เบ็ดตกปลา จะหาไม่เจอแน่นอน เพราะมันไม่ชอบว่ายน้ำ มันชอบเดินกินพืชใต้น้ำ มากกว่าการว่ายน้ำหาอาหาร เมื่อถึงเวลานอน มันจะหลบอยู่ในโขดหินใต้น้ำอีกที จึงยากที่จะพบเจอ กลับสู่เนื้อเรื่อง ในถนนหมายเลข1นี้ เราจะเจอบุคคลปริศนา ที่ยืนมองเข้าไปทางในป่า ถ้าเราจะเข้าไปคุย เราจะไม่สามารถถึงตัวเขาได้ เหมือนมีพลังงานบาเลีย ปกป้องบุคคลนี้อยู่ แต่เมื่อเราหันหลัง มันจะเผยตัวตนออกมา นั่นก็คือ โปเกมอนตุ๊กแก่ธาตุผีและพลังจิต จะสามารถเกาะและไต่อากาศได้ และสร้างบาเลียที่มองไม่เห็นได้ ถ้าเราหันไปมอง มันก็จะหายตัว ถ้าเราหันหลังให้มัน มันจะเผยตัวออกมา เมืองนิมมานอรดีฟาร์ม เป็นเมืองแห่งปศุสัตว์และการค้าขาย จากที่เห็นในรูปจะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ ตลาดนัด เส้นทางไปเขตเหนือ ทุ่งบัวตอง ฟาร์มวัว เป็นที่อยู่ของผู้นำเขตอีสาน ด่านตรวจตะวันออก เมื่อเข้าเมืองมา เราจะเจอกับตลาดนัด ที่มีพ่อค้าแม่ค้ามากมาย ขายไอเทม ขายเมล็ดพันธุ์พืชที่จะสุ่มขายเมล็ดพืชในทุกๆวัน บางร้านมีขายอุปกรณ์ เกี่ยวกับใช้ในฟาร์มของเรา เช่น คอกทำปุ๋ยขี้ไก่ เมื่อเรามีเงินซื้อเครื่องนี้ เครื่องนี้จะถูกส่งไปวางไว้ในฟาร์มเมืองแรกของเรา วิธีใช้คือ จับโปเกมอนไก่ชน มาใส่ในคอกทำปุ๋ยขี้ไก่ รอ1วันแล้วจะได้ปุ๋ยขี้ไก่1ถุง เมื่อเรานำปุ๋ยขี้ไก่ไปใส่ในพืชที่เราปลูกในฟาร์ม พืชจะโตขึ้น1 step ทันที กลับเข้าเมืองนิมมานอรดีฟาร์ม ถ้าเราเดินไปทางเหนือ เราจะเจอบุคคลลึกลับ2คน ยืนขวางปากทางเข้าไปป่าทางเหนืออยู่ เช่นเดียวกับบุคคลลึกลับที่เราเจอถนนหมายเลข1เราจะเข้าใกล้บุคคล2คนนี้ไม่ได้ ถัดมาข้างๆ จะเป็นทุ่งบัวตอง เป็นสถานที่ที่เราจะเจอโปเกมอนดังนี้ ชีคิ โปเกมอนไก่ชน ท่าต่อสู้และ เหล็ก อัตราการพบเจอ 50% ไซเซิร์ดโปเกมอนลูกห่าน ธาตุ บิน อัตราการพบเจอ 45% เพอร์รี่ โปเกมอนแมวขาวมณี ธาตุ fairy และ ปกติ อัตราการพบเจอ 4%ไคทิน โปเกมอนใบเตยปลาตะเพียน ธาตุ fairy อัตราการพบเจอ 1%อาคารที่เห็นภายในเมือง จะเป็นอาคารที่ไว้ผลิตสินค้า ผลิตนมวัวและผลิตน้ำนมข้าวโพด เมื่อเราเดินไปที่ด่านตรวจตะวันออก เราจะเจอเจ้าหน้าที่ที่ยืนตรวจตราอยู่ ถ้าเราจะเดินผ่านทาง เจ้าหน้าที่จะถามเราว่า มีแผ่นทองรับรอง2แผ่นจากผู้นำเขตอีสานหรือยัง ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่จะไม่ให้เราผ่านทาง เกร็ดน่ารู้ จากที่ professor อธิบายไว้ตอน EP 1 ว่าถ้าเราชนะผู้นำเขต เราจะได้แผ่นทอง2แผ่น ที่มีน้ำหนักสุทธิต่างกัน ด้านหน้าแผ่นทองของเขตอีสาน จะมีเลข1และเลข2และด้านหลังแผ่นทอง จะมีตราสัญลักษณ์รูปของเขตนั้นๆประทับอยู่ อย่างเขตอีสานนี้ มีผู้นำเขตอยู่ใน นิมมานอรดีฟาร์ม จึงมีรูปดอกบัวตองและโปเกมอนใบตองที่เป็นโปเกมอนประจำถิ่น อยู่ในตราประทับนี้ กลับเข้าเนื้อเรื่องต่อนะคะ จุดต่อไปคือ ฟาร์มวัว เมื่อเราผ่านรั้วเข้ามา เราจะเจอกับโปเกมอนวัวที่เราคุ้นกันดีในทุ่งหญ้า หวั่นใจอยู่ใช่ไหมคะ ผู้นำเขตนี้ก็ใช้โปเกมอนธาตุปกติ ด้วย เริ่มนึกอะไรได้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะอี เมื่อเราเข้าโรงนาเข้ามา เราจะเห็นได้ว่านี่คือ สถานที่นอนของมิวแทง เมื่อเราเดินสำรวจไปเรื่อยๆ เราจะเจอกับผู้นำเขตอีสาน ที่ยืนดูมินแท้งตัวหนึ่งอยู่ เมื่อเราเข้าไปพูดคุย ผู้นำเขตจะแนะนำตัวและอธิบายให้เราฟังว่า มินแท้งโปเกมอนวัว ที่เราเห็นทั้งหมดนี้ เป็นโปเกมอนที่นำเข้าจากภูมิภาคอื่น มีไว้ผลิตน้ำนมให้พวกเรากินเท่านั้น เป็นโปเกมอนคุ้มครอง ที่ไม่สามารถนำมาต่อสู้ได้ ผู้นำเขตจะให้เราช่วยเขา รีดนมวัวให้ได้5ขวดก่อน ผู้นำเขตจะยอมให้เราท้าสู้ ก็จะเป็นมินิเกม ให้เรานำหญ้าเลี้ยงสัตว์ เดินให้มินแท้งทีละตัว 1ตัวก็จะให้นมตัวละ1ขวด พอรีดนมมาครบ5ขวดนำมาให้ผู้นำเขต ผู้นำเขตจะตอบรับการท้าสู้จากเรา และก็เริ่ม battle กันกลางโรงนา ตัวที่ผู้นำเขตใช้ จะมีโปเกมอนดังนี้ เพอร์รี่ โปเกมอนแมวขาวมณี และโปเกมอนคู่ใจของผู้นำเขตคือ บอเล โปเกมอนหมูป่า และความยากของการต่อสู้นี้ก็คือ เป็น double battle ค่ะ แมวก็จะช่วย buff ช่วย heal ฉ่ำ ส่วนหมูป่าก็จะมีความเร็วสูงมาก เมื่อเราชนะการต่อสู้นี้มาได้ เราจะได้รับแผ่นทองรับรอง2แผ่น ทองหมายเลข1และทองหมายเลข2เมื่อเราออกมาจากโรงนา เราก็จะเจอกับคนแปลกหน้าที่ดูมีอายุ ที่อยู่ๆก็มายืนเล่นกับมินแท้งอยู่หน้าโรงนา ถ้าเราเข้าไปคุย เขาจะบอกว่ามินแท้งพวกนี้มาจากเขตโจโต้ ค่าตัวและค่าขนส่งถือว่าแพงมาก ไม่รู้ว่าลูกสาวของฉันดูแลเป็นอย่างดีหรือเปล่านะ หรือให้เด็กกะเลวกระราช่วยรีดนมวัวให้อีก พร้อมทำหน้าไม่พอใจใส่เรา สรุปคือ ยายคนนี้น่าจะเป็นแม่ของผู้นำเขต เราก็รีบเดินออกมา และมุ่งหน้าไปยังด่านตรวจตะวันออก คุยกับเจ้าหน้าที่ เขาจะให้ running shoe กับเรามา และบอกต่อว่า นี่คือของขวัญจาก Professor Professor ฝากมาให้เด็กทั้ง3คน ที่จะผ่านด่านตรวจจุดนี้ พูดเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดทางให้เรา มุ่งสู่ถนนต่อไป ถนนหมายเลข2เป็นถนนที่มีน้ำขัง ป่าอุดมสมบูรณ์และมีแผ่นดินเป็นชั้นๆ ทางออกมีทางเดียว มีจุดให้ขุดหาสมบัติมากมาย แต่บางจุดก็จำเป็นต้องใช้ HM ท่าตัดต้นไม้ และ HM ท่าปีนเขาด้วย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี และโปเกมอนที่จะพบในพื้นที่นี้ มีเยอะมากๆดังนี้ แอนโทน โปเกมอนไข่มดแดง ธาตุ แมลง อัตราการพบเจอ 20%มินรี โปเกมอนนกขุนทอง ธาตุ บิน อัตราการพบเจอ 20%ยังไม่ได้ตั้งชื่อ โปเกมอน ลูกน้ำ ธาตุแมลงและ น้ำ อัตราการพบเจอ 20%ยังไม่ได้ตั้งชื่อ โปเกมอนไข่หอยเชอรี่ ธาตุแมลงและ หิน อัตราการพบเจอ 20%ยังไม่ได้ตั้งชื่อ โปเกมอนเมล็ดมักการีผล ธาตุ พืช อัตราการพบเจอ 15%ลิกซิ โปเกมอนตัวเงินตัวทอง ธาตุ พิษ อัตราการพบเจอ 5%เมื่อเราผ่านพื้นที่นี้มาได้ จนเดินมาสุดทางออก เราจะเจอคู่แข่ง เข้ามาขอท้าสู้ แต่เราจะปฏิเสธการท้าสู้ เนื่องจากโปเกมอนของเราอ่อนเพลียจากการเดินทาง คู่แข่งจะตื่นและจะฮีนโปเกมอนทั้งหมดให้เรา และเริ่มการต่อสู้แบบงงๆ เมื่อเราสู้เสร็จ ไม่ว่าผลจะชนะหรือแพ้ คู่แข่งจะพูดกับเรา อย่างลุกลี้ลุกรน ว่ามันรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนจ้องมองมัน สะกดรอยตามมัน ตั้งแต่ถนนหมายเลข1นี่ฉันต้องจับและสะสมโปเกมอน ไว้เยอะๆซะแล้ว เพราะนอกจากจะไว้ป้องกันตัวแล้ว ฉันก็จะได้สู้ชนะแกด้วย55แล้วคู่แข่งก็วิ่งหนีเราไปทางเมืองถัดไป ส่วนเราก็ยืนงงๆ และก็ไปกัน ต่อใน EP3 นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆท่านนะคะ ถ้ารักกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย EP 2 นี้สำหรับเราถือว่าจุกมากๆเลยอะทั้งแนะนำโปเกมอน 16 ตัว บางตัวก็วาดใหม่ให้ดีขึ้น และมีวาดใหม่จริงๆมี1ตัว คือโปเกมอนลูกน้ำ ออกแบบไว้นานมาก แต่ยังไม่ได้วาดลงในช่อง TikTok เลยอ๋อชื่อโปเกมอนเราไม่ได้คิดเองนะ มีน้องชื่อว่าน้องวี ช่วยคิดชื่อโปเกมอนให้ เมื่อนานมาแล้ว ส่วนบางตัวที่ยังไม่มีชื่อ คือน้องวีไม่ได้คิดให้ต่อ น้องเขาน่าจะติดธุระนะ ใครอยากช่วยเราตั้งชื่อ ลองคอมเมนต์มาเสนอชื่อได้นะคะ ถ้า EP ต่อไปมีโปเกมอนตัวนั้นอยู่ในป่าต่อไป เราก็จะให้ Credit คนตั้งชื่อนั้นด้วยค่ะ ส่วนชื่อเมือง ที่ชื่อว่า นิมมานอาราดีฟาร์ม มีแรงบันดาลใจจาก ชื่อจังหวัด นครสวรรค์ ซึ่งคำว่า นิมมานอาราดี เป็นชื่อของสวรรค์ชั้นหนึ่ง ตอนแรกจะตั้งว่า นครนิมมานอรดี แต่ด้วยความที่เราคิดไว้ว่า เมืองนี้เกี่ยวกับฟาร์มปศุสัตว์ ถ้าเติมคำว่า ฟาร์ม มันก็ยาวเกินไป เราจึงตัดคำว่า นคร ออกไปแทน และกลายมาเป็นชื่อ นิมมานอาราดีฟาร์ม ที่คนอ่านชื่อนี้แล้ว รู้เลยว่า เมืองนี้เป็นฟาร์ม จริงๆ เมืองนี้เคยมีชื่อเก่าอยู่ ที่เคยลงในกลุ่มโปเกมอน คอมมูนิตี้ ชื่อเก่าชื่อว่า ทุ่งใหญ่ ที่มาจากคำว่าเขาใหญ่ อุทยานเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา บวกกับทุ่งหญ้าที่ไว้ทำเป็นฟาร์มปศุสัตว์ ว่าไป ทำไมเราไม่ตั้งชื่อเมืองนี้ว่า Big Mountain City นะ ดีกว่านิมมานอาราดีฟาร์มอีก55 คิดสาว่า ไว้เป็นชื่อภาษาอังกฤษละกัน แล้วจากที่ทุกคนได้สังเกตเมือง ทั้งเก่าและใหม่ ก็มีส่วนวาดเพิ่มลงไปอีก ก็คือตลาดนัดปศุสัตว์ เพื่อเสริมเนื้อเรื่องให้ การปลูกผัก และทำปศุสัตว์สนุกยิ่งขึ้น ที่เราจะบริหารจัดการฟาร์มของเรา แบบวันต่อวัน และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือ ต้นบัวตอง ที่กระจายอยู่ทั้งเมืองแห่งนี้ จริงๆว่าต้นดอกคูณไปเลย น่าจะสวยกว่านี้เนอะ ส่วนผู้นำเขตอีสานคนนี้ มีน้องอีกคนช่วยออกแบบ คือน้อง macaroon เราได้บอกคอนเซปต์กับน้องว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้ ปรากฏว่าน้องเขาออกแบบได้ตรงตามคอนเซปต์มากๆ เราจึงนำมาวาดใหม่ เพื่อควบคุมคุณภาพของผลงานเรา จึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ ขอบคุณน้องวี ขอบคุณน้อง macaroon ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ เจอกัน EP 3 ค่ะบาบิบาบิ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 บายิบาจ้า